สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ทำมาและอาชีพที่เคี่ยวที่สุด นะคดโกงที่สุด นะกะล่อนปลิ้นปล้อนที่สุดโกหกตอแหลที่สุดก็คืออาชีพนักการเมืองจริงไหมครับพี่น้อง แต่ที่ผมกราบเรียนมาข้างต้นไม่ได้หมายถึงพรรคเพื่อไทยหรือไม่ได้หมายถึงพรรคลุงหรือใครนะ คือผมพูดกว้างๆผมเคยพูดเสมอว่าผมไปนั่งกินไวน์กับเพื่อนที่เป็นนักการเมืองเขาบอกว่าจะเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จได้ นะครับ ต้องเป็นโจรมาก่อน นะเพราะเราจะสังเกตนะครับนักการเมืองก็มักจะเป็น บางคนบอกเพื่อไทยแปลว่าเพื่อนทรยศหรือเปล่าครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะพรรคเพื่อไทยก็ไม่โกรธนะครับเพราะว่าเป็นพรรคที่มาจากการเลือกตั้งไม่เหมือนสวนี่ ถ้าเราไปดูด่าว่ากล่าวเขาไม่ได้หรอกครับ นะเพราะว่าเขาไม่ได้มาจากประชาชน ประชาชนแต่ต้องไม่ได้ นะยกเว้นพ่อเขาแต่ต้องได้นะครับนะ วันนี้ก็มีข่าวนะครับว่ามีลุงคนหนึ่ง ได้โทรศัพท์ไปบอกสวว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเลือก นะอย่าเพิ่งไปเลือกเศรษฐาอะไรทำนองนั้นเป็นสำนักข่าวแห่งหนึ่งตะกี้ผมดูจาก รายการคุณสรยุทธ์เขาบอกมีการนำเสนอข่าวทำนองว่ามีลุงคนหนึ่งโทรศัพท์ไปบอกสวอย่าเพิ่งทำนองว่าอย่าเพิ่งไปยกมือให้เศรษฐาเหมือนบางคนก็แปลความว่าเฮ้ย เดี๋ยวยกมือให้ลุงนะ เพราะว่าลุงอยากเป็นนายกก่อนตายนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจริงเท็จหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ถ้าดูจากพฤติกรรม นะครับดูจากพฤติกรรมต่างๆเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงต้มตุ๋นการโกหกตอแหล นะการฉีก MOU การหน้าไหว้หลังหลอกผิดคำพูดแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดในเรื่องการเมืองไทยพี่น้องเห็นด้วยไหม นะอย่าไปเชื่อนะครับพวกที่ออกมาปล่อยข่าวว่าคนนั้นจะเป็นแบบนี้คนนี้จะเป็นแบบนั้นคนนั้นอาจจะอยู่ในส่วนหนึ่ง นะอาจจะอยู่ในส่วนหนึ่งของขบวนการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เราจะเห็นมีคนดังๆบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้พรุ่งนี้จะเป็นแบบนั้นคนคนนั้น อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของในการอาจจะเป็นมือเป็นเท้า ในการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลก็ได้นะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับ นะเพราะนั้นเราก็อย่าไป เชื่ออะไรเยอะ เขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่ง นะที่ได้ข้อมูลหรือว่าอยู่ในส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เพราะนั้นก็ ฟังหูไว้หูไว้ นะครับฟังหูไว้หูไว้ตอนนี้นะครับ คนก็ด่าพรรคเพื่อไทยกันเยอะ นะแต่เราไม่รู้ว่าตอนจบเนี่ยเพื่อไทยจะเป็นคนดีหรือคนที่ทรยศต่อเพื่อนตอนนี้ยังตอบไม่ได้ แต่วันนี้ FC หรือด้อมส้มนี่ก็คงไม่มีใครชอบก้าวไกลไม่มีใครชอบพรรคเพื่อไทยนะฮะเพราะดูแล้วเหมือนกับการเขาเรียกอะไรรักทรยศ เปรียบเหมือนนะฮะเปรียบเหมือนนะครับเปรียบเหมือนพรรคเพื่อไทยทรยศกับพรรคก้าวไกลซึ่ง ดูหนังยังไม่จบ นะเราไม่รู้ว่านักการเมืองเหล่านี้ เขาจะทำอะไรกันต่อไปเพราะว่า ทำไปทำมาและอาชีพที่เคี่ยวที่สุด นะคดโกงที่สุด นะกะล่อนปลิ้นปล้อนที่สุดโกหกตอแหลที่สุดก็คืออาชีพนักการเมืองจริงไหมครับพี่น้อง แต่ที่ผมกราบเรียนมาข้างต้นไม่ได้หมายถึงพรรคเพื่อไทยหรือไม่ได้หมายถึงพรรคลุงหรือใครนะ คือผมพูดกว้างๆผมเคยพูดเสมอว่าผมไปนั่งกินไวน์กับเพื่อนที่เป็นนักการเมืองเขาบอกว่า จะเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จได้ นะครับ ต้องเป็นโจรมาก่อน นะเพราะเราจะสังเกตนะครับนักการเมืองก็มักจะเป็นโจรกลับใจ นะครับนะมักจะเป็นโจรกลับใจทั้งนั้นนะหลายๆคนก็ติดคุกติดตารางกันมาถ้าใครผ่านคุกผ่านตารางมานะครับก็จะมาเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า นักการเมืองเนี่ยนะเขาเปรียบกันนะหมายถึงไม่ได้หมายถึงใครนะเป็นการทั่วไปต้องเป็นโจรมาก่อน สองต้องเป็นคนที่กระล่อนปิ้นป้อน นะก็หมายถึงว่าวันนี้พูดอย่างอีกวันพูดอย่าง นะ ตอบคำถามก็ไม่ต้องตอบตรงๆตอบแบบถามวัวก็ตอบควาย ถามวายถามควายก็ ตอบวัว นะครับอย่างเมื่อวานเนี้ยมันมีอยู่ 3-4 ข้อ นะครับมันมีอยู่ 3-4 ข้อที่ทางเขาเรียกอะไรวะ 3-4 ข้อที่ทาง พรรคเพื่อไทยแถลง ทำนองว่าข้อแรกก็คือว่า นะก็คือถอนตัวจาก MOU นะครับนะถ้าแปลภาษาไทยตรงๆมันไม่ใช่การถอนตัวหรอกคือฉีกทิ้งอ่ะ มันมีข้อตกลงอยู่แล้วคุณไม่เอาภาษากฎหมายเขาเรียกว่าฉีกทิ้ง หรือที่คำในคำพิพากษาศาลฎีกาเรียกว่าทำลายสัญญาก็คือเอามาฉีกทิ้ง แต่ก็พูดซะสวยหรูเลยทางการเมืองพรรคเพื่อไทย ถอนตัวจาก MOU นะครับก็คือการบอกเลิก แต่เขาไม่ใช้คำนี้เพราะว่ามันจะตรงไปแล้วเพื่อไทยจะโดนด่าเมื่อวานนี้เพื่อไทยก็โดนด่ายับมีคนมาเผาหุ่นเผาอะไรต่างๆตะโกนด่าหน้าพรรค นะว่าทรยศกับประชาชนหรือเปล่า นะ99ศพเสื้อแดงตายฟรี พวกเขาหลงเชื่อไปเป็นผู้ประท้วงที่ราชประสงค์ถูกยิงตายไป99ศพ ใครต้องรับผิดชอบ นะ เป็นประชาธิปไตยจอมปลอมหรือเปล่าหลอกให้คนไปตาย นะเพื่อทักษิณเพื่อโทนี่หรือเปล่าอะไรต่างๆสาระสำคัญก็จะประมาณนี้ นะส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนตัดสินใจกันนะดูกันเอาเองนะครับ นะข้อแรกที่เพื่อไทยเขาแถลงอันที่สองก็เขาก็จะไปจับมือกับ นะขั้วอำนาจเดิมเขาไม่ได้พูดว่าขั้วอำนาจเดิมแต่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าในสสเนี่ย500คน ฝั่ง8พรรคเนี่ยมีทั้งหมด312ส่วนที่เหลืออีก188ประมาณ188หรือ181คนเนี่ย มันก็คือภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติก็ประมาณนี้ประชาธิปัตย์ พรรคลูกชายบรรหารอะไรชาติไทยพัฒนาอะไรก็คือสรุปก็คือต้องไปจับมือกับขั้วเดิม นะครับก็คือขั้วที่ ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐประหารถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งแต่ก็เป็นที่รู้กันขั้วนี้คือขั้วที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐประหารก็คือสมัยพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี57แล้วก็อยู่ยาว นะครับนะครับก็สนับสนุนพวกนี้ก็จะไปจับมือกับพวกนี้ ผู้สื่อข่าวถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าจับมือกับพรรคสองลุงไหมไม่ยอมตอบ นะครับนะนี่คือนักการเมืองครับมันไม่มีอะไรที่โปร่งใสเลยประชาชนก็ถามว่าคุณจะไปจับมือกับพรรค สองลุงไหมไม่ยอมตอบ การไม่ยอมตอบเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณก็จะไปจับมือกับพรรคสองลุง คราวนี้การไปจับมือกับพรรคสองลุงเนี่ย มันมีทั้งหนึ่งจับมือตรงๆกับจับมือทางอ้อม จับมือทางตรงก็โอเคหัวหน้าพรรคสองลุงก็มาประกาศเลย แล้วก็ถ่ายรูปแล้วแถลงข่าววันนี้ประมาณช่วงบ่ายแล้วก็บอกว่า นะพรรคของเราจะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้เขาเรียกตรงๆ ทางอ้อมก็อย่างเช่น พรรคลุงตู่ก็เอาหัวหน้าพรรคลาออกไปล่วงหน้า เพราะวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้ว นะว่าเดี๋ยวจะจับมือกันก็พอหลังจากนั้นเรียบร้อยก็ลาออกอ้างว่าวางมือทางการเมืองแต่ความจริงไม่ได้วางมือ ความจริงคืออยู่เบื้องหลังพรรครวมไทยสร้างชาตินะอมพระมาพูดก็ไม่มีใครเชื่ออมโบสถ์ยังไม่เชื่อเลยพี่น้องเชื่อไหมล่ะ เพราะนั้นก็เข้าว่ารวมไทยสร้างชาติ ก็ออกมาประกาศแล้วว่าของเขาไม่มีลุงแล้วเพราะลุงลาออกไปแล้วเพราะนั้นสามารถผสมพันธุ์ หรือร่วมกับทุกพรรคการเมืองได้โดยเฉพาะพรรค นะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็อันนี้ก็จบไปแล้ว ร่วมแน่นอน 100% ไม่ใช่99นะ 100% ถ้าฟังจากเขาพูดนะยกเว้นว่าพรรคนี้โกหกตอแหล นะครับพูดอย่างทำอย่างอะไรต่างๆ นะครับ หน้าอย่างหลังอย่างบางคนก็เรียกรับลวงพรางรับลวงพรางดูดีไปหน่อยแต่ผมมองว่าหน้าอย่างหลังอย่าง นะครับนะหรือโกหกตอแหลถ้าสมมติว่าทำไม่จริงส่วนอีกพรรคหนึ่งพลังประชารัฐ 100% พรรคลุงป้อม อันนี้ 100% เลยผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวก็ต้องมาจับมือกับ พรรคเพื่อไทยเพราะถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุงเนี่ยนะครับถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุง เอาลงรถได้เลย นะครับนะ ถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุงจะไปเอาเสียงจากไหนนะเพราะว่ามันต้องได้เสียงจากสส เกิน250เพราะสภาผู้แทนราษฎรมี500คนเพราะนั้นก็ต้องจับกับลุงป้อม นะครับ 100% คราวนี้เมื่อรวมเสียงแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่พอเพราะพรรคก้าวไกล150หรือ151เสียงเนี่ยไปอยู่ฝ่ายค้านดังนั้นก็ต้องได้สว พรรคเพื่อไทย มีความสามารถที่จะไปเอาสวมาได้ไหมผมเชื่อไม่ได้ เชื่อ ไม่ได้เชื่อแบบมีข่าววงในนะ เชื่อแบบนักกฎหมายในฐานะเป็นทนายความ เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยสวไม่ชอบหน้า เพื่อไทยก็ด่าสวเพื่อไทยก็ด่าลุงป้อมลุงตู่ในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นวันดีคืนดีอยู่ดีจะไปเอาสวมาไม่ได้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ